สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลวันนี้วันจันทร์ที่ 2 กรกฎาคม 67 ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพอดีทนายได้เอกสารบางอย่างมาเพิ่มเติมคดีที่พระดร.สมเกียรติเพชรอริยวงศ์นะครับ ผู้นำ ธรรมาธิปไตย ได้ไปเสียชีวิตหรือถึงแก่ความตายที่เรือนจำธนบุรีเมื่อวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 67 เพราะว่าแพ้คดีเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าไปกระทำชำเราเด็กหญิงอายุ 11 ปี วันนี้ทนายก็จะมา พูดคุยกับ เรา FC ของทนายนะครับจะไม่ไปย่องข้องเกี่ยวกับคำพิพากษาหรือในสำนวนแต่ว่าจะมา พูดคุยกันในเรื่องที่ความสงสัยนะครับความสงสัย นะครับว่าเด็กเนี่ยให้การแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่ขัดแย้งกันเยอะนะครับแต่ว่าเด็กนี่ก็มีความสามารถแล้วก็ทำให้พระอาจารย์แพ้คดีแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไปแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเด็กพูดถึงว่า เมื่อวันที่3ตุลาคม64เวลาประมาณ 16.00 น.ก็ตอนเย็นเนี่ยก็ไปหาคนรักชื่อในฟิล ซึ่งในฟิลเนี่ยไม่รู้มีตัวตนไหม วัยอายุเท่าไหร่ยังไงเนี่ยทนายก็ไม่มีข้อเท็จจริงนะครับ ในฟิลก็เป็นเด็กแถวๆนั้นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเด็ก ผู้เสียหายคนนี้ แล้วในฟิลกับเด็กเนี่ยก็ได้มีเพศสัมพันธ์กัน ก็แสดงว่าจากลักษณะเนี่ย ในฟิลกับเด็กคนนี้น่าจะเคยมีเพศสัมพันธ์กันมาก่อนเพราะฉะนั้นการที่เด็กไปหาในฟิลถึงบ้านแล้วไปมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยมันก็แสดงว่าต้องเป็นคนรักกันแล้วก็มีอะไรกัน มายาวนานพอสมควรเพราะว่าแพทย์เนี่ยได้ตรวจอวัยวะภายในของเด็กที่ช่องท้องช่องคลอดนะครับบอกว่ามันมีการฉีกขาดร่องรอยเก่ามานานแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยในฟิล ใส่ถุงยางอนามัย นะครับ แล้วก็รู้จักวิธีการป้องกันด้วยในฟิลนะครับจึงไม่มีน้ำอสุจินะครับออกมาจากถุงยาง นะครับก็คือใส่ถุงยางอนามัยเพราะฉะนั้นจึงไม่มีน้ำอสุจิของในฟิลออกมาจากถุงยางเพราะฉะนั้นมันก็เลยสงสัยว่าในฟิลนี่มีตัวตนไหมนะครับ ต่อมาในวันที่4ตุลาคม64เนี่ยวันเกิดเหตุนะครับ ประมาณเที่ยงวันนะครับเที่ยงวัน ไปหา พระตามนัดนะครับ ซึ่งอ้างว่าพระนี่ได้นัดไว้ก่อนหลายวันแล้วว่าให้ไปหาตอนเที่ยงนะครับ ซึ่งพระนั้นน่ะท่านน่ะอยู่คนเดียวอยู่องค์เดียวนะครับ หลังจากที่เข้าไปหาแล้วก็เห็นพระเนี่ยอยู่ที่เตียงนอน แล้วก็ เมื่อไปหาพระที่เตียงนอนก็เลยมีการกอดจูบลูบไล้ลูบคลำกันนะครับ ซึ่ง อากัปกิริยาในการแสดงความรักกันอย่างเนี้ยมันเหมือนกับคนมันเคย นะครับอาจจะเคยกับใครเราไม่รู้แต่ถ่ายทอดอารมณ์มาได้นะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ย หมายถึงว่าพระเนี่ยท่านอยู่บนเตียงนอนแล้วก็เด็กไปหาแต่ว่าพระยังไม่ได้นอนไม่ได้นั่งนะครับยืนอยู่แล้วก็แสดงความรักกันกอดจูบลูบไล้หน้าอกกัน นะครับ ในนี้ก็คือจากนั้นเนี่ยนะครับ พระเนี่ยก็ได้ให้เด็กเนี่ยไปนอนที่เตียง ไปนอนที่เตียงมันเหมือนกับ คุ้นขากันอ่ะ แล้วก็ถอดเสื้อผ้า ส่วนพระเนี่ยท่านก็เหมือนกับถอด จีวรสบงที่ห่อหุ้มร่างกายท่านออก แล้ว ก็ใช้ลิ้นเลียอวัยวะเพศของเด็ก นะครับและ ให้เด็กเนี่ย ไปจับอวัยวะเพศของพระเนี่ยแค่นี้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่มาพูดในปี66นะครับซึ่งมันจะไม่ตรงกับปี64แน่นอน นะครับแล้วพอไปปี64เนี่ยตอนที่ไปให้การกับตำรวจก็บอกว่า ร่วมรักกันจนสำเร็จความใคร่สอดใส่จนสำเร็จความใคร่แต่ตอนเนี้ยมาปี66ก็ไม่มีการสอดใส่แล้วครับ เพราะอย่างที่ทนายพูดมาหลายครั้งว่าเนื่องจาก DNA เนี่ยมันไม่ใช่ของพระ เมื่อมันไม่ใช่ของพระ นะครับก็เลยอ้างว่า ไม่มีการสอดใส่ นะครับแต่อย่าลืมนะครับมันมีน้ำอสุจิในช่องท้อง ของเด็กแต่เด็กเนี่ยก็กลับไปอ้างว่า วันที่3ได้ไปนอนกับนายฟิว แล้วใส่ถุงยางจึงไม่มีน้ำอสุจิไหลออกมา นอกถุงยางอ้าวแล้วน้ำอสุจิในช่องท้องของเด็กนี่เป็นของใคร เนี่ยคือเด็กนี่พยายาม พูดไปพูดมาแล้วมันจะพันกันไหม มันจะพันกันเดี๋ยวนี้ต้องไปดูคำพูดของเด็กในปี64อีกทีหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ทนายยังไม่มีอยู่ในมือนะครับทนายได้เฉพาะในปี66นะครับผ่านมา2ปี นะครับจากการสอดใส่ผ่านมา2ปีไม่มีการสอดใส่นะครับ มันก็เลย มองว่าเนี่ยมันเป็นการบิดคำพูด ของเด็กนะครับ แล้วเด็กบอกว่าหลังจากร่วมเพศกันเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับบ้านเป็นเวลาประมาณ 13 นาฬิกา แต่เหตุเนี่ยเหตุคดีเนี่ยที่เกิดจริงๆเนี่ย กล้องวิดีโอเนี่ย เด็กเดินผ่านบริเวณข้างๆกุฏิของพระประมาณ 13.30 แล้วก็เลี้ยวซ้ายหายบริเวณ หายไปซึ่งตรงนี้มันสามารถเข้าไปยังจุดอื่นๆในวัดได้เยอะแยะเลยครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็คือเจอเมรุเผาศพเจอที่จอดรถเจอศาลาการประเรียนนะครับออกไปประตูข้างวัดออกไปประตูหน้าวัดนะครับซึ่งไม่มีการ ค้นหากล้องเหล่านี้มาเป็นพยานว่าเด็กเนี่ย เข้าไปจริงๆหรือเปล่าใน1ชั่วโมง 13.30 ถึง 14.30 แต่สันนิษฐานว่าจะต้องเข้าไป นะครับซึ่งมันไปได้อีกต้องหลายทาง นะครับเหมือนกันเลี้ยวผ่านบ้านคนคนนี้ แล้วก็สามารถออกไปถนนซอยถนนใหญ่ไปนู่นไปบ้านคนนู้นนี้แต่ไม่มีการพิสูจน์ครับสันนิษฐานเพียงว่าต้องมาเข้ามาอยู่ในกุฏิ ของพระอย่างเดียว1ชั่วโมงแล้วในเห็นไหมอันเนี้ยผ่านมา2ปีเวลาจะไม่ตรงกันแล้วครับเวลาในคอม ใน คลิปเนี่ยในคลิปเนี่ยนะครับที่เขาถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยฮะเขาเรียกอะไรกล้องวงจรปิดนะครับ 13:30 ประมาณนั้นเด็กเลี้ยวแล้วก็หายไปแล้วก็มาปรากฏตัวอีกทีเดินกลับมาผ่านกล้องอันเนี้ยตัวเดิมก็ 14:30 ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้แล้วไม่มีการพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดินไปไหน นะครับ ดังนั้นนี่นะครับ สิ่งที่ มีการพลิกคำพูดเนี่ยเพราะว่าทำไมนะครับอย่างที่ทนายย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าเนื่องจากผลตรวจ DNA แล้วไม่ใช่ เมื่อมันไม่ใช่ มันเป็นหลักทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยปกติมันก็ ถ้าเป็นเมืองนอกนะครับถ้าเป็นเมืองนอกที่ทนายไปศึกษามาเนี่ยเขาก็จะไม่ฟ้อง 100% เพราะเขาถือว่าคำพูดของคนเนี่ย ปรุงแต่ง ให้ร้ายถูกบังคับถูกฉ้อฉล หรือมีเจตนาอื่นแต่ว่าคุณพูดอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ขัดต่อหลัก วิทยาศาสตร์ซึ่งมันพิสูจน์ได้ 100% แล้วเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะ DNA เนี่ยถือว่าโกหกทั้งหมด นะครับดังนั้นนี่นะครับ ถ้า เราจะมาดูนะครับว่าแล้วทำไมพระถึงโดนกระทำชำเราได้ทั้งที่วันที่4เนี่ยมันกลายเป็นแค่อนาจาร เปลี่ยนจากกระทำชำเราเป็นอนาจารเพราะว่ามันมีการโยนเรื่องราวเรื่องนี้ กลับไปวันที่5กันยายน64ย้อนกลับไปอีกเดือนหนึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นคำพูดลอยๆเพราะเหตุที่ต้องย้อนเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า DNA ไม่ตรง เมื่อ DNA ไม่ตรงเอ้าเราเป็นตุเป็นตะแล้วว่าร่วมเพศกันแล้ว DNA ไม่ตรงก็ทำไมก็เลยย้อนกลับไปว่าวันที่5กันยายน64เนี่ยวันนั้นเนี่ยมีการร่วมเพศกันจริงๆเห็นไหม เพื่อให้มันมัดให้ได้คือวันนี้ฉัน หลักฐานไม่ได้ฉันก็โยนไปวันที่5กันยายน แล้ววันที่5กันยายนมีการแจ้งไหมตอนแรกไม่ได้มีการแจ้งนะครับมีการเพียงแต่สอบเพิ่มเติมหลังจากที่วันที่4ตุลาคมมันไม่ใช่แล้วก็มีการเพิ่มข้อหามาวันที่5เพื่อ วันนี้เองไม่ได้ทำจับเองไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้ ไม่ใช่เองวันนั้นวันก่อนเองก็ต้องทำมันเหมือนกับหมาป่ากับลูกแกะหรือเปล่า นะครับเองไม่ได้ด่าข้าวันนี้เมื่อเดือนที่แล้วเองก็ต้องด่าข้าเพราะนั้นข้าก็ต้องฆ่าเอง ยังไงกูก็จะฆ่าอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็เลยโยนไปวันที่5กันยายน64ว่าได้มีการร่วมเพศ กันในวันนั้น ซึ่งวันนั้น มันพิสูจน์อะไรได้ล่ะครับ นะครับก็คุณมาแจ้งวันนี้แล้วหลักฐานไม่ไปได้คุณก็โยนไปวันนั้น อย่างนี้ ตายไหมนะครับ ผู้ต้องหาตายหมด วันนี้เองไม่ได้ทำวันนั้นเองก็ต้องทำ เฮ้ย มันขบวนการเนี่ยมันทนายก็เลยจำเป็นที่จะต้องแกะเนื้อหามานะครับเดี๋ยวถ้าทนายได้ครบแล้วเนี่ยนะมันจะเห็นได้ชัดเจนอีก นะครับว่า กระบวนการยุติธรรมในเมืองไทยมันแฝงยังไงไม่รู้ดูแล้วมันก็แปลกๆนะครับดูแล้วแปลกๆแล้ว มันมีการ ตั้งข้อหา วันที่5ก็ดัน พระท่านมีหลักฐานชัดเจนเนี่ย คลิปวิดีโอมีพระเพื่อมายืนยันชัดเจนว่าท่านอยู่ที่ไหน ก็อ้าวชิบหายแล้วก็โดดไปต้นปีอีก ใช่ไหม4 ตุลา มีหลักฐานไม่ตรงไม่ใช่ไม่ให้มีหลักฐานไม่ใช่ก็โยนไปกันยา5 กันยา5 กันยาเอ้ามีหลักฐานว่าพระท่านไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะไปอยู่ที่ภาคใต้นู่นนะท่านเหาะมาได้ยังไงก็โยนไปมกราอีก เดี๋ยวค่อยๆไล่นะครับค่อยๆไล่ท่านจะเห็นเลยว่าคดีเนี่ยถ้าได้มีการพิจารณาเสียดายไม่ได้อุทธรณ์เราจะเห็นว่าพระท่าน น่าจะเป็นแพะจริงๆนะครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ